นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลคืออะไรคะมีใครรู้หรือเปล่า การปฐมพยาบาลคือ
การให้ความช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยกะทันหันก่อนนำส่งโรงพยาบาล
การบาดเจ็บ มีกี่ประเภท มีกี่อย่าง
สาม
สามอย่างอย่างที่หนึ่งคือ
การปฐมพยาบาล เมื่อใช้ยาผิดหรือได้รับสารเคมี
สองนะคะ
การปฐมพยาบาลเมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อยหรือกัด
สาม
การปฐมพยาบาลการปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
อ่ะย้อนไปอันแรก อันแรกคืออะไรนะคะ การปฐมพยาบาลเมื่อได้การใช้ยาผิดหรือการใช้สารเคมีใช่ไหมคะ
ครับ
การใช้ยาผิดหรือการใช้สารเคมี มีใครบอกได้ไหม มีอะไรบ้าง
ยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัด ยาหรือสารเคมีที่ไม่มีฤทธิ์กัด
มีอีกไหมคะ
ผู้เจ็บป่วยสัมผัสกับสารเคมี ผู้เจ็บป่วยถูกควันหรือไอพิษ
อ่ะ ต่อมาคือ การปฐมพยาบาลเมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อยหรือกัด อ่ะยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยเร็วมีไหม
การปฐมพยาบาล เมื่อโดนผึ้งหรือต่อต่อย การปฐมพยาบาล เมื่อโดนสัตว์มีพิษกัด
อันต่อมาคือการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเอายกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยเร็ว
เมื่อเกิดบาดแผล เมื่อเกิดบาดแผลฟกช้ำหัวโนห้อเลือด เมื่อเกิดกระดูกหัก
มีไหมคะ
เมื่อเป็นตะคริว เมื่อมีอาการข้อเคล็ดหรือเท้าแพลง
เมื่อเป็นลมหรือพบคนเป็นลม
อ่ะถูกต้องอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฐมพยาบาลเมื่อการใช้ยาผิดอ่ะการใช้ยาผิด เคยกินยาผิดไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยดีมากเลย ถ้ากินยาผิดต้องไปหาใครเป็นคนแรก ไปหาหมอหรือหาใครให้พาไปคะ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง ก่อนจะกินยาต้องอยู่ในความดูแลของใคร
ผู้ปกคร
ของผู้ปกครองอ่ะดู การปฐมพยาบาล เมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิด อาการแพ้ทาผิวหนังแล้วก็การรับประทานยาผิดเอามาดูกัน อาการแพ้ยาทาผิวหนัง วิธีการปฐมพยาบาลของเขาคืออะไรคะ
ล้
ล้างบริเวณที่เกิดอาการแพ้ยาด้วยน้ำสะอาดโดยให้น้ำไหลผ่านหลายหลายครั้ง
อ่ะต่อมาสอง
ถ้ามีอาการปวดบวมหรือมีความร้อนมากกว่าปกติ ให้เคลื่อนไหวบริเวณให้น้อยที่สุด
อ่ะต่อมาอันที่สาม
ห้ามนำยาหรือสารใดๆมาทาบริเวณที่แพ้ยาโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงมากขึ้น
อ่ะต่อมาการปฐมพยาบาลเมื่อรับประทานยาพิษหนึ่งคือ
ยาบางชนิด
สามารถทำให้อาเจียน
สอง
รีบ
บอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด
อ่ะต่อมาการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากสารพิษและสารเคมี การแพ้สารเคมีที่ผิวหนังแล้วก็สารเคมีที่เข้าตาเอามาดูกัน การแพ้สารเคมีที่ผิวหนัง การวิธีการปฐมพยาบาลของเขาคืออะไรคะหนึ่ง
หยุดใช้สารเคมีที่ทำให้เกิดอาการแพ้นั้นทันที แล้วใช้น้ำสะอาดล้างบริเวณนั้นหลายหลายครั้ง
อ่ะต่อมาอันที่สองค่ะ
ห้ามทายาหรือสารต่างๆบริเวณที่แพ้เด็ดขาด และสังเกตหากมีอาการรุนแรงรีบพบแพทย์ทันที
ต่อมาสารเคมีเข้าตาวิธีการปฐมพยาบาลคือหนึ่ง
ล้างตาด้วยน้ำสะอาดหรือลืมตาในน้ำ ห้ามใช้สารอื่นๆล้างตาโดยเด็ดขาด
สอง
ห้ามขยี้ตาหากมีอาการรุนแรงควรรีบไปพบแพทย์
อ่ะพวกเรารู้จักการปฐมพ พยาบาลเมื่อได้รับ ยาใช้ยาผิดหรือสารเคมีแล้วใช่ไหมคะ ใช่ อ่ะต่อมาครูจะมี บัตรคำให้พวกเรา คนละ หนึ่งบัตรคำ ให้พวกเรานำบัตรคำที่ได้ มาแปะลงที่การปฐมพยาบาลที่ครูเตรียมไว้ให้ อันแรกคือการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ก็คือเมื่อเกิดบาดแผล อันที่สองการปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเหมือนกัน แต่เป็นเมื่อเป็นตะคริว ต่อมาการปฐมพยาบาลเมื่อใช้ยาผิด หรือได้รับสารเคมี จะเป็นยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัด ต่อมาการปฐมพยาบาลเมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อยหรือกัด เมื่อโดนผึ้งต่อยหรือต่อต่อยอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการปฐมพยาบาล จากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเหมือนกัน แต่จะเป็นเมื่อเกิด อาการของกระดูกหักครูจะแจกบัตรคำคนละหนึ่งแผ่นคำตอบอยู่ในไหนคะ ในหนังสือเพราะพวกเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เรียนมาแล้วตอบได้ไหม ตอบได้ครูจะแจกบัตรคำนะคะ เมื่อครูแจกบัตรคำให้แล้วให้พวกเราแจกเพื่อนได้เลยค่ะ แจกเพื่อนได้เลย พวกเราได้บัตรคำกันหรือยังคะ เพื่อนแจกบัตรคำให้หรือยังคะ แจกให้แล้วเอาให้พวกเราเปิดไปดูในหนังสืออ่าดูในหนังสือดูซิว่าของเราตรงกับข้อไหนอ่าเปิดดูในหนังสือ เปิดดูหรือยัง ตรงกับข้อไหนเอ่ย เจอไหมเจอคำตอบไหมคะ
เจอ
เจอไหมคะลูก เจอครับ เจอคำตอบในหนังสือ วันนี้เจอคำตอบหรือยังลูก เจอแล้ว คนนี้เจอคำตอบหรือยัง เจอแล้วเก่งจังเลย พวกเราเจอคำตอบกันครบทุกคนหรือยังคะ
เจอ
เจอแล้ว อ้าวมันอันแรกคือ การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา อันแรกเมื่อเกิดบาดแผล เมื่อเกิดบาดแผลอะใครได้เมื่อเกิดบาดแผลลุกขึ้น ลุกขึ้นมาตอบเลย มีไหม อ่ะเร็ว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 อ่ะใครคิดว่าถูกแปะเลยค่ะ แปะบนกระดาษได้เลยอ่ะแปะเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่ได้เลยค่ะ อันต่อมาเอาไหนดีลูก เอาไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาอันที่สี่ก่อน อันที่สี่การปฐมพยาบาล เมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อยหรือกัด เมื่อโดนผึ้งต่อยหรือต่อต่อย เอาใครได้คำตอบนี้ลุกขึ้นมาตอบได้เลยลูก ลุกขึ้นมาตอบได้เลยค่ะ ถูกหรือเปล่า เมื่อตอบครบทุกคำตอบแล้ว เราจะมาเฉลยว่าจะถูกไหม อันต่อมา อันที่สอง การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเมื่อเป็นตะคริว เอาใครได้คำคิดว่าตัวเองได้คำตอบของเมื่อเกิดตะคริวให้พวกเราเดินมาตอบได้เลยตอบเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่ของตัวเองได้เลย อันต่อมาเหลือแค่สองอัน เลือกเป็นอันที่สาม ยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัด อ่ะใครได้คำตอบนี้ลุกขึ้นมาตอบได้เลย ถูกไหม อันต่อมาอันสุดท้าย การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเมื่อเกิดกระดูกหัก คำตอบสุดท้าย ใครที่ได้คำตอบนี้ลุกขึ้นมาตอบได้เลยค่ะตอนนี้คำตอบครบหรือยังคะ คร บแล้ว การปฐมอามาเรามาเฉลยอันแรก การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเมื่อเกิดบาดแผล อันแรกก็คือใช้แอลกอฮอล์ทาแผล แผลลึกและรู้สึกปวด ห้ามเลือดโดยใช้สำลีกดบนแผล ยาแดง แล้วก็ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซถูกต้องไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกเอาปรบมือให้เพื่อน อ่ะต่อมาข้อที่สอง การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา เมื่อเป็นตะคริว อันแรกเกิดจากการขาดน้ำ สอง ดันปลายเท้าให้กล้ามเนื้อบริเวณน่องยืดตัว นวดเบาๆให้เลือดมาเลี้ยง แล้วก็ผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบให้คลายอาการเกร็ง แล้วก็อันสุดท้ายเกิดจากอาการขาดเกลือแร่ถูกไหมคะ ถูกไหมคะลูก ถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อน ต่อมาที่สาม การปฐมพยาบาลเมื่อใช้ยาหรือสารเคมี ยาหรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กับอันแรก โซดาซักผ้า น้ำยาล้างห้องน้ำ ผงซักฟอก ยาฆ่าเชื้อ และน้ำยาขัดพื้น ถูกต้องไหมคะ ถูกเอาปรบมือให้เพื่อน ต่อมาอันที่สี่ การปฐมพยาบาลเมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อยหรือกัด เมื่อโดนผึ้งต่อยหรือต่อต่อย อันแรก ใช้สันมีด บัตรเติมเงิน บัตรพลาสติก ประคบน้ำแข็งลดอาการบวม รีบนำเหล็กในออก ใช้บัตรขูดเหล็กใน อันสุดท้ายใช้เทปเหนียว ปิดบริเวณที่โดนต่อยแล้วดึงออก ถูกไหมคะ ถูกเอาปรบมือให้เพื่อน ต่อมาอันสุดท้าย การปฐมพยาบาล การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเมื่อเกิดกระดูกหัก อันแรก พันผ้าหรือเชือกให้กระชับ ลดอาการเคลื่อนไหว ไม่ควรดึงกระดูกที่หัก เข้าเฝือกชั่วคราว แล้วก็อันสุดท้าย ใช้ไม้บรรทัดแข็งดามถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องปรบมือให้เพื่อน วันนี้ทุกคนที่ได้คำตอบมา ตอบถูกหมดเลยเอาปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่ะต่อมาค่ะการปฐมพยาบาล มีประโยชน์กับพวกเราไหม
มี
มีเพราะว่าก่อนที่เราจะไปพบหมอ เราต้องปฐมพยาบาลตัวเองก่อนหรือคนใกล้ตัวของพวกเราสำหรับวันนี้ พอแค่นี้เราเจอกันในคาบต่อไปคาบต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรคะ เรียนเรื่อง โทษของบุหรี่และสุรา ให้พวกเราไป อ่านและศึกษาหาความรู้มามาเรียนในชั่วโมงต่อไปในสัปดาห์หน้า อาหัวหน้าเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู